จุดธูปจุดเทียนกราบเสียงพ่อปู่เป็นผู้ให้
ครับผมวันนี้มาพร้อมกับน้องๆรำสี่ทีมงานกันเลยนะครับผมกับพรหมพรหมเมืองเพชร แล้วก็ขวัญชัยตันกงน้องโบนภาพรกับเพชรโสภานะครับผมเดี๋ยวสองผลงานเพลงนะครับผมให้น้องๆได้เตรียมความพร้อมสักครู่ นะครับผมช่วงนี้ ผลงานเพลงนี้เลยแล้วกันครับผมผีเห็นผีจ้า
จัดฝากใจที่หวัง ตอนนี้พ่อชอบแม่ชม ให้อยู่ สารต่อ เพราะเป็นลูกหลานพ่อแก่ แล้วมีขมิ้น โพพิน บินจรจดจำคำพร้อมท่านสอน มา สิบนิ้วพนมขอก้มลงกราบขอบารมี พ่อปู่ฤาษี ผู้ให้ วิชา จะร้องจะ
ไม่เคยต้อง ไม่เคยต้องรอไม่เคยต้องมานั่งเธอรำพัน ไม่เคยรอใครทุกวันอยู่อย่างนี้ ก็ต่างคนต่าง ไม่เคยผูกพันให้ความสำคัญไม่เคยต้องมานั่งเสียน้ำตาไม่เคยต้องห่วงไม่เคยต้องหาอะไรทั้งนั้น ไม่เคยต้องรักไม่เคยต้องหลอกไม่เคยต้องมานั่งเธอรักกัน ไม่เคยรอใครทุกวันอยู่อย่างนี้ ก็ต่างคนต่างมาหลอกต่างบอกว่าไม่มีใคร ก็ต่างคนต่างตั้งใจ จะหลอกจะลวง ณ แหล่งนี้มีความสุขทุกครั้งไป ณ แหล่งนี้สายทานใจ หลั่งไหล สู่เราสู่เรา เราสวัสดียังเป็นทางการครับผมครับวันนี้กับเราวงดนตรีสองอาสวรรค์นะครับผมวันนี้มาพบกับนักรำสาวสวยสี่ทีมงานกันเลยนะครับผม อาทิตย์ทีมแรกด้วยแล้วกันครับผมน้องรำสาวสวยกับพรพรหมเมืองเพชรนะครับผมกับทีมงานที่สองกับขวัญใจตันกงทีมงานที่สาม น้องโบนภาพรและทีมงานที่สี่ กับเพชรโสภาดาวดวงใจครับ วันนี้นะครับผมก็เป็นงาน ศพของคุณแม่ชอบนะครับผมวันเฉลยทอง วันนี้พวกเราสอนสวรรค์สมบูรณ์ผ่านนะครับผมช่วงแรกตรงนี้ดูความสวยงามด้านหน้าเวทีสักครู่นะครับผมเดี๋ยวมาสนุกกันนะในรูปแบบ รำวงปะปนกับงานเพลงร่วมสมัยนะฮะให้ทุกท่านได้ร่วมสนุกกันกับคืนนี้นะจ๊ะเยอะ วันนี้นะครับผมต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับผมกับคณะท่านเจ้าภาพนะฮะที่ให้ความไว้วางใจกับเราสอนสวรรค์นะครับผมได้มาสมโภชงานค่ำคืนนี้นะขอบคุณพี่ปองเทพแข่งขันนะครับผมมา กับเจ้าภาพใหญ่ค่ำคืนนี้ด้วยกันครับผมกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะที่ให้ความไว้วางใจกับพวกเรานะครับ ครับผมขอบคุณด้วยกันครับผม ครับผมกับเราสอนสวรรค์นะครับผมพร้อมกับน้องรำสาวสวยทั้งสี่คณะช่วงนี้ทำการถวายครูบาอาจารย์ สองรอบสองจังหวะนะครับผมในจังหวะตะลุงและสามชาผมยังไม่ได้ในจังหวะตะลุง หน้า คนรักเก่า มันเก่าจนขึ้นสนิม แม้จะยิ้ม หน้า คนรักใหม่ ก็ไม่ชื่นใจแจ่มจันทร์ เงา ฟันไม่ทันเข้ามาขอ น้องนางเจ้านี้พี่ไปเขาเชื่อดคออยากทวงผู้ชายหล่อๆที่มันเหมาะสมใจก็ เพราะหน้าพี่เก่าเราไม่ทันสมัย มันเสื้อชั้นในที่ใส่มาตั้งร้อย เพราะแฟนใหม่ของมันใหม่เชิญใจละสิ น้องจึงเห็นพี่เป็นของที่ไม่มี ราคา หน้าคนรักเก่า มันเก่าจนขึ้นสนิม แม้จะยิ้มก็ยิ้มอย่างคนเววา มันล้าสมัยอยู่ที่ผู้ชายบ้านนาอย่าไปชอบใครดีกว่ารู้ว่านา สมัย เพราะหน้าพี่เก่าเราไม่ทันสมัย มันเสื้อชั้นในที่ใส่มาตั้งร้อย เพราะแฟนมันใหม่ของมันใหม่เชิญใจละสิ น้องจึงเห็นพี่เป็นของที่ไม่มี ราคา หน้าคนรักเก่า มันเก่าแล้วจนขึ้นสนิม แม้จะยิ้มก็ยิ้มอย่างคนไม่ว่า มันท้าสมัยที่ผู้ชายบ้านนาจะไปชอบใครดีกว่ารู้ตัวว่านาไม่ทัน สมัย เราผมถวายครูบาอาจารย์รอบที่สองในจังหวะสามชา กับงานเพลงคิดถึงบ้านเกิดครับ สายลมโบกผิว โบกผิวพัดปิวลอย คิดถึงอู่ทองที่เคยนอนหัวใจ ไว้วัน จากมาหลายปี จากที่จังหวัดสุพรรณ จระเข้สามวัดโพธาราม จางมองเห็น ตอนเด็กวิ่งเล่น ร่มเย็นแล้ววิ่งเล่นที่นั่น หลวงปู่คุ้มครองได้เป็นนักร้องสุพรรณ อยากไปกราบท่าน ไปกราบลูกบ้านอีกที ขอพรอีกครั้งละให้โด่งดังเหมือนเมื่อครั้งก่อน หลวงปู่ช่วยวอนขอพรให้ผมดังอีกที ช่วยเสกคาถา ให้แฟนเมตตาปราณี หลวงปู่ช่วยที ช่วยทีสิ วัดโพธาราม จามมองเห็นตอนเด็กวิ่งเล่น ร่มเย็นแล้ววิ่งเล่นที่นั่น หลวงปู่คุ้มครองได้เป็นนักร้องสุพรรณ อยากไปกราบท่านไปกราบรูปปั้นอีกที ขอพรอีกครั้งละให้โด่งดังเหมือนเมื่อครั้งก่อน หลวงปู่ช่วยวอนขอพรให้ผมดังอีกที ช่วยเสกคาถา ให้แฟนเมตตา ปราณี หลวงพ่อช่วยที ช่วยทีสิ วัดโบ อาราม และฉันจะชอบ ขอบคุณครับผมชมลงไปนะครับ
มานิดหนึ่งของใกล้บ้านเนาะนะครับผมก็ฝากด้วยกันนะครับผมช่วงนี้ก็มี เจ้าภาพบุกระบุนางรำทั้งหลายด้วยกันนะครับผมมองหน้าพระเศร้านะครับผมใครเฝ้านะครับผมมีใครเฝ้าไหมฮะ ถ้าใครเฝ้าเป็นไรครับผมพี่ฮะมาดูกัญชาหลังเวทีก่อนไหม ฮะ พูดไปทีละคน ไม่ต้องรีบด้วยกันนะครับผมเดี๋ยวพวกเราเริ่มเล่นประมาณห้าทุ่มแล้วกันเนาะ เฮ้ย ใช่เหรอ ก็รออยู่แล้วกันนะครับผม เออ เดี๋ยวเราก็เตรียมความพร้อมสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวพร้อมแล้วนางรำชูนิ้วกลางขึ้นมาสูงๆแล้วกันเป็นเงินเป็นทองเนาะ เออ เงียบซะเหลือเกิน ครั้งแรกเลยเนาะครับผม เราบอกแล้วไงพูดอย่างนี้ครั้งแรกแล้วมีคนดูนั่งมองกูพูดเขินนะเนี่ย ในบ้านอยู่ใกล้ซะด้วย เล่นเล่นลิเกคนทำนะ ฮะ ลิเก เล่นลิเก ลิเก ไอเวรหน้ากูเหมือนสอนรามขนาดนั้นเลยนะ ส่งอะไรไม่มองหน้าตากูเลยเนาะ ถ้าเล่นหนังตะลุงว่าพยาน คุณพี่ฮะชักไม่เข้าจริงนะฮะ เตะตกนะครับเนี่ย
All right, you ready?
Street Fighter six.